สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ จากคลิปก่อนๆผมได้ cast เกมมาหลายคลิปแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมจะมาอ่านหนังสือกันบ้างนะครับ เรื่องบทอ่านสยามานุสติครับ เดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยครับ ใครรานใครรุกด้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละสิ้นแล เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยั้งยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดม้วยหมดสิ้นสกุลไทย เราเกิดบนผืนแผ่นดินไทยต้องรักและหวงแหนประเทศไทยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อ่านสนุกไหมเอ่ย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย